วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาที่ ใบหยก Sky Hotel นะครับ เดี๋ยวเราพาไปกินบุฟเฟ่อาหารจีนนะครับ แล้วก็ซีฟู้ดชั้นลอยฟ้านะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ แก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Biyoke Sky ใบหยก 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปทานอาหารจีนกัน เป็นบุฟเฟ่ชั้น 79 ของโรงแรมนะครับ ไปดูนะครับว่าในนี้มีอะไรกินบ้าง แล้วก็หัวราคาเท่าไหร่นะครับ เรามารับรองอร่อยกันอีกแล้วงานนี้ ป่ะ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 ขึ้นไหมครับ โอเคครับ เราได้ตั๋วมาแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวคูปองชั้น 79 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หัวละ 1,250 บาทนะครับ จะให้น้องเขาสแกนให้ ก่อนขึ้นไป 2 ท่าน ทานได้ถึงกี่โมงอะครับ
สามทุ่มครึ่ง
ทานได้ถึง 3 ทุ่มครึ่ง เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นเนาะ
ใช่
โอเคปะ ขึ้นไป
ชั้น79
79 มีพนักงานบริการอยู่นะจ๊ะตรงนี้
ลิฟต์ของเราจะจอดที่ชั้น 77 ก่อนนะคะรบกวนลูกค้าเปลี่ยนลิฟต์ไป
77 ก่อน
79 นะคะ
โอเค ค่ะ ลิฟต์จะจอดชั้น 77 ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะไปต่อชั้น 79 แสดงว่า อันนี้มีเพิ่มไปเนาะ เพิ่มลิฟต์ไปเนาะ ต้องต่อ ลิฟต์เร็วมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็บอกเลยว่า หูอื้อ โอ้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูว่ามันเร็วยังไงบ้าง ลิฟต์นะครับ เดินนี่ 48 49 50 51 52 53 54 5โอ้ยหูอื้อจริงๆอ่ะ เราไปสุดที่ชั้น 70 นะเนี่ย 77 6 57 68 69 70โอ้ยสูงที่สุดเลย เดี๋ยวไปดูบนฟ้าด้วยเนาะ ส่วนชั้น 84 จะเป็นชั้นที่มีสกายวงกลมเนาะ ไว้ดูพลุ ตอนนี้ มาถึงชั้น 77 กำลังจะขึ้นไป 79 นะจ๊ะ เดี๋ยวเราขึ้น ตัวนี้ครับเป็น นี่ที่เรามากินนะครับ เป็นตัวซีฟู้ดไซนิสบุฟเฟ่หัวละ 1,250 บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเป็นโต๊ะใหญ่นะวันนี้ ทานได้ถึง 3 ทุ่มนะครับ มาดูว่า เป็นอาหารจีน 5 ดาวเลยนะเพื่อนๆ มาแซบกันอีกแล้ว มาแซบกันในลิฟต์ 79 ถึงแล้ว อันนี้เป็นห้องอาหารที่เรามาทานกันนะครับ เป็น ห้องอาหารแบบ rooftop เลยนะ sky ใบหยก นะครับ โต๊ะหนึ่งก็ได้ประมาณ 10 ที่นั่ง 4 ที่นั่งแล้วแต่นั่ง แล้วก็ โดยรอบ บรรยากาศดีครับทานเป็นครอบครัวก็ได้ จองเป็นหมู่คณะก็ได้ครับ ทานได้ถึงกี่โมงนะครับ
นางฟ้า รายอาหารเก็บ3 ทุ่มครับนั่งได้ถึง3 ทุ่มครึ่งครับผม
โอเครายอาหารเก็บ3 โมง 3 ทุ่ม
3 ทุ่มครับ
นั่งได้ถึง3 ทุ่มครึ่งป่าพี่เขาพาไป
แต่ว่า4 ทุ่มนอนได้เลย
4 ทุ่มนะโอ้เป็นภัตตาคารจีนเนาะ
มี 3ห้องใหญ่นะครับมีห้องใหญ่แล้วก็มีอีก2ห้องถัดไป
ตัวนี้อาหารเป็นอาหารจีนกับบุฟเฟ่เป็น
จีนซีฟู้ดบุฟเฟ่ครับผมใช่ครับ
ซีฟู้ดบุฟเฟ่ ป่ะไปดูกัน นี่เลย โหเขาทำเป็นโต๊ะจีนด้วยเนาะแล้วก็สามารถตักได้ไม่อั้นเลย นี่เดี๋ยวเราพาไปพี่ๆที่ทำงานนะจ๊ะนี่เลยหลายท่านเลยนะคะมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะกุ้งจุงกุ้งจุงจุงจุงหมูหมูกรอบกรอบ กินไหมอุ้ยนี่น่ากินน่ะ เดี๋ยวเราไปลายอาหารไปเดี๋ยวเราไปกับน้องต่ายวันนี้จะพาไป ตะเวนลุยแล้วก็นี่ เห็นไหมด้านหลังเป็น ดาดฟ้าเป็นเมืองนะครับเดี๋ยวจะมีดูพลุด้วยเนาะ2 ทุ่ม หอมมากอ่ะเจ๊หอมมากนำท่านเข้าสู่ประเทศจีนนะจ๊ะ <laughs> เมืองจีนนะแต่งสไตล์แบบประเทศจีนดูสิ สวยมากเพื่อนๆโอ้โหสวยกว่าตักอะไรมาพี่
เนี่ยค่ะ
ซีฟู้ดกระเพาะปลา
ค่ะ
โอ้โหติ่มซำ ห้องน้ำนี่เป็นจีนหมดเลยเนาะ แล้วก็นี่ห้องอาหารเซล่าเป็นใบหยกนี่ เข้ามาแล้วจ้า นี่ติ่มซำ โอ้โห แล้วก็ เลือกเลยเนาะเป็นรถเลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูทางนี้ ก็มีแขก ลูกค้านั่งพอสมควรเดี๋ยวไปดูของอาหารกันก่อน เราเริ่มตักเลยนะ อันนี้เป็น ซี่โครงหมูเนาะ พี่เขาบอกว่าให้มาเอาเป็ด ซี่โครงหมู งอมีกุ้งกระเทียม แล้วก็เกาหยกเกาหยก เกาหยกนี่คือหมูสามชั้นเขาบอกอร่อยมาก กับมันโถ ตัวแย่ตัวแย่ เอาเป่าฮือด้วย เอาเป่าฮือน้ำแดงครับ มีเขาตักให้บริการนะจ๊ะมีเป่าฮื้อน้ำแดง ดูสิดูสิ มันคือหอยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลย
ถ้วยเดียวหรือสอง
เอาหนึ่งถ้วยอีกหนึ่งถ้วยค่ะ นี่ให้ซูมมาใกล้ๆคุณลูกเพื่อนๆดูหุยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ใส่อะไรบ้างครับเนี่ยมีเหล้าจีนได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะมี
น่าจะมีเนาะเชฟ
เชฟเป็นคนทำค่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บเป็ด โอ้โห นี่นะครับเมนูของทอดของเรามีปอเปี๊ยะ เพียบเลยครับ
โอ้ยหมูกรอบอ่ะ
มีหมูกรอบเอาแน่นอนจ้ะ มีหมูกรอบกับเป็ดบริการด้วย นี่เป็ด อันนี้หมูหันเนาะ
แต่วันนี้มาจองเขาบอกเต็ม
ค่ะ
ห้องใหญ่ซ้ายมืออะค่ะห้องซ้ายมือ
ซีฟู้ด
ห้องแรกแล้วก็ มุมหัวมุม
ห้องใหญ่สุด
เออ
ต้องบอกเขาห้องใหญ่สุดพี่
ห้องหนึ่ง ใหญ่สุด
ห้องใหญ่ไม่สุดได้ไหม
ใหญ่สุด ใหญ่ปานกลาง
ดูสิดูสิโอ้โห คิสซีคิสซีคาปูชิโน่ แล้วเป็นอาหาร เดี๋ยวเราตักไปบางอย่างแล้วมีอุ้ยหอยนางรมตัวโตๆเลยจ้า
วันนี้ต้องถ่ายภาพนิ่ง
เดี๋ยวให้ต่ายมาเก็บภาพนิ่ง ลายอาหารเยอะจริงๆอ่ะทุกคน ผมมีใส่นี้ให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อะไรนะเครื่องเคียงเนาะทั้งหมดเลย
เครื่องเคียงค่ะ
แล้วก็มี เพื่อนๆมากินได้เลยนะบอกเลยว่า น่าจะคุ้มนะ ไปดูทางนี้ต่อ โอ้โหมีสเต็กด้วยอ่ะ พร้อมเสิร์ฟออเดอร์ได้ตลอดนะจ๊ะ นี่ออเดอร์ได้ด้วย
2 3
ตักเผื่อด้วยนะจ๊ะคุณน้อง ตักกุ้งไม่เผื่อด้วยนี่เป็นกุ้งเผานะ เดี๋ยวให้พี่ต่ายตักกุ้งเผาให้ดู ตัวนี้เป็นแนวซีฟู้ดหมดเลยเนาะ ตัวนี้เป็นอะไรครับข้าวปลากระพงเหรอ
อันนี้เป็นสเต็กครับผม
เอาสเต็กเอาสเต็กกับพี่ สเต็กเนื้อเหรออันนั้นน่ะ
ใช่ครับคุณลูกค้าสามารถออเดอร์ที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ออเดอร์ที่โต๊ะได้ด้วย เขียนมาที่ไหนอะคะ
เดี๋ยวจะมีคนรับออเดอร์
ขอมีคนรับออเดอร์เดี๋ยวเราเอากุ้งมาก่อนอันนี้กุ้งเผา โอ้โหโหโห กุ้งเผาตากล้องหิวเลยนะเนี่ยตากล้องกุ้งเผาจ้ะอันนี้มีกุ้งมีปลาหมึกย่าง มีหอย แมงภู่
เปิ้ลเอากุ้งอีกไหมเดี๋ยวไปตักกุ้งให้
หอยหวาน อุ้ยหอยหวานน่ากินนะหอยใหญ่มาก ดูดิหอยใหญ่มากเลยอ่ะแล้วก็ อันนี้โชว์ให้ดูเลยนะว่าของเขาสดจริง เต็มๆเลยจ้ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวตักปลาหมึกย่างไปด้วย เพราะว่าน่ากินมาก ซีฟู้ดขอกุ้ง2ตัวแล้วกัน นี่ ไปจ้า เดี๋ยวพี่ตักเอาไปก็ได้โอเค
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปห้องใหญ่เลยจ้า ป่า
ไม่ได้หรอก
ชิมนี้ก่อน
หลักฐานเอาไว้พุ่งชน
อุ้ยหมึกไม่อยู่ตรงไหนทำไมเราไม่เห็นน่ะ
เปิ้ลมานั่งนี่เปิ้ลมานั่งนี่เปิ้ลมาแป๊บนึงเร็ว
หมึกมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ หมึกมันสั่งได้พี่นิดกินกับน้ำมันก็ได้
เขาบอกว่าสั่งสเต็กได้ด้วยอ่ะ
ได้พี่สาว อ๋อต้องสั่ง
เขาบอกว่าสั่งสเต็กได้ด้วย
เอออร่อย
พี่ไทยก่อน ใส่สเต็กได้ด้วยเขาบอกนี่ทีมงานเราเกณฑ์คุณภาพมากค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ สามารถสั่งเพิ่มได้ด้วย
มีใครสั่งอะไรไหมคะ
จากบุฟเฟ่ต์ขอดูหน่อยค่ะ อยากสั่งไอ้นี่สเต็กอ่ะ มีสเต็กเนื้อน่องลายมีซี่โครงเต้าซี่
เดี๋ยวไต่อ่านให้ฟังเนาะว่าแบบ
พวกนี้คือสั่งได้หมด
ใครจะเอาอะไรเพิ่มไหม
ตอนนี้คือเต็มโต๊ะหมดแล้วจ้าดูก่อนใครจะอะไรเพิ่มไหมจ้าดูโต๊ะจ้า
อืม มี
มีกุ้งผัดพริกไทยดำ ปลาแล้วก็ ไก่ สั่งนี่จ้าหมูกรอบหมูแดงหมูหัน หมูแดงก็น่ากินมากเลยดูสิ อันนี้อะไรเอ่ยมันโถแน่เลย อ๋อเป็นแป้ง ตัวนี้เป็ดนะจ๊ะ แล้วก็หมูกรอบ ว้าว
สวัสดีค่ะ
กำลังผลน้ำมันงาด้วยแล้วก็ไก่เหล้าจีนแน่เลย
ใช่ค่ะไก่แช่เหล้า
แล้วก็นี่อะไรครับ
หูหมูแก้ว
หัวหมูแก้ว หลากหลายนะจ๊ะ อื่นได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะอยากได้อะไรก็คีบมาเลยจ้ะ
ชิมนู่น
ไหนบอกไม่กินของทอด
เธอไม่กินละ อ้วน กูจะ
มาตักหมูสามชั้นกันเลยนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเขาหยกเนาะ แล้วก็ดองด้วยผักกาดดองอุ้ยน่ากินมากทุกคน เอาสัก2 ชิ้นพอเนาะเพื่อคอเลสเตอรอลใช่ไหม <laughs> คือตอนนี้เอาไปไม่ใช่อะไรนะไม่มีที่จะวาง ตักไปจ้า เอาอะไรตักเพิ่มเลยจ้าตรงนี้
เอาปู
ถ้ามันปู
หนึ่งเอาไปสองลูกพอ
เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้แหละเมื่อกี้เราของเรา
อะไรอ่ะ
คนอื่นเอาไปแล้วอ่ะ ขอ ดูหน่อยสิเป็นยังไงบ้างโอ้โห ไหนน้องตั้งให้นะจ๊ะ อันเดียวขั้นเดียวพอโอเค ว้าวนี่ก็คือเป๋าฮื้อน้ำแดงนะจ๊ะ ว้าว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 ติ่มซำนี้เราก็เลือกได้นะฮะเก๋า มีหลายอย่างเลยนะครับกุ้งมีหอย มีปู อ๋อเดี๋ยวน้องเขาจะเลือกให้ได้ด้วยนะไปเสิร์ฟให้ด้วย อ่ะเอานี้ก่อนเลยจ้ะ ขาหนึ่ง แล้วก็ อันนี้
ไปดูเอานี่ไปเก็บก่อนนะทั้งนั้นน่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวมา
หอยหอยในมึงพูดนิวซีแลนด์ดูดิ ตัวบัลเล่งเลย แค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้ด้วยนี้กล้ากิน นี่น่ากินมากเอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครั้งหนึ่งครับเราตักมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเริ่มต้นจาก รับจ้า ยังบอกรับจ้าทางนี้ยังไม่หมดละตัวนี้ครับเพื่อนๆเป็น
นี่ยังไม่หมดเลยเมื่อกี้
เป่าฮื้อน้ำแดง อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยเป่าฮื้อน้ำแดงคือแบบว่า มีความนุ่มมาก นุ่มมากเพื่อนๆ กุ้ง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ติดถ้วยเลยอ่ะ ลูกเบลเลอร์เลย วางแผนเก่งมาก <laughs> มีหมูกรอบ มีหมูกรอบมีเป็ดมีหมูหัน มีซอสมาด้วยนะเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนเลย หมูกรอบก่อนเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆจิ้มกับซีอิ๊วดำ ขึ้นเหล่าเลยนะ กรอบ ชิ้นใหญ่มากทุกเพื่อน ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ หมูแดง กินหมูแดงก่อน อันนี้กรอบๆหมูหัน กรอบแบบว่า เหนียวนะ อันนี้เป็น ข้าวหยก ก็คือ เป็นหมูสามชั้นนะ เป็นหมูสามชั้นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็มีผักกาดดอง เดี๋ยวเรากินเลยเนาะ ข้าวหยก นี่ สุดๆส่วนตัวนี้เป็น ที่เราตักมาเป็น ทอดมันกุ้งเนาะ นี่ มันบอลเราชิมเลยลูกใหญ่ๆนี่ อร่อยนุ่มหวานฉ่ำ อันนี้ปลาหมึกจ้ะ ยำปลาหมึก ดูสิ จานเบลเลอร์เลยเนาะ เดี๋ยวเราขอชิม มันตัวใหญ่อะมันทั้งตัวเลยอะมาอย่างเงี้ย โอ้ กุ้งแก้ผ้าไปแล้วนี่เพิ่งถอดเสื้อ ซอสชายกุ้งถอดเสื้อซอสส้ม ข้าว มีข้าวด้วย ข้าวกุ้งซอสส้ม ของใครไม่รู้นะขอชิมคำหนึ่งซอสส้ม เหมือนมันเที่ยวเมืองจีนอ่ะ แต่ว่าเป็นจีน5 ดาว ไม่ใช่จีนเซินเจิ้นนะ อันนี้เป็น ไข่ตุ๋นนี่เพื่อนๆ ไข่ตุ๋นทะเลเดือด เราใช้ช้อนกลางแล้วกันเนาะ ไข่ตุ๋นทะเลเดือดเพื่อนดูกลิ่นควันออกเลย มีปลาหมึกมีกุ้งมีหอยมีปู หนึ่งคำ สั่งได้เรื่อยๆนะอันนี้เป็น ขาห่าน หรือขาไก่ ขาไก่ไข่แรงไข่แรง เป็น จักรพรรดิ นี่ จักรพรรดิมังกรไข่แดงวู้ เด้งๆเลยเพื่อน ดูหูฉลาม หูฉลามนี่ หูฉลามเลยนะครับแต่มองไม่เห็นเนาะ นี่หูฉลาม นี่หูฉลาม ปูนึ่ง มา ทอดมันกุ้ง อันนี้คือ ฟองเต้าหู้ กุ้งย่างกุ้ง ซีฟู้ด น้ำจิ้มก็ยังไม่แซ่บเท่าไหร่นะ หอยหวานจิ้ม
เป็ด
จ่ายตังค์ก็ได้กินเนี่ยคนนี้จ่ายตังค์
รับเพิ่มกี่จานครับผม
จานหนึ่งแล้วก็ใส่หมูกรอบมาด้วยหน่อย
อันนี้กุ้งราดหน้านะจ๊ะราดหน้ากุ้ง
คนจ่ายตังค์จะกินคนนี้จ่ายตังค์
ในกุ้งแม่น้ำจ้ะตัวใหญ่ๆเลย ชิมชิมชิม ชิมไข่ก่อน ทางนี้จ้ะเต็กเลยนะ นี่ มีไข่ด้วย อร่อย ของหวานด้วยนะครับเป็น น้ำแข็งใสเซ็กซ์อีประมาณนี้ นี่จ้ะ น่ากินมาก ข้าวเหนียว โอนีแปะก๊วยนี่ ข้าวเหนียวเผือก อันนี้จ้ะ บัวลอยน้ำขิง ต่างๆนานานะจ๊ะแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี รวมถึงด้วย หลากหลายผลไม้นะจ๊ะ นี่เลย เขามีรถแบบนี้มาคอยบริการเสิร์ฟด้วยนะ สวยมาก
เออสวย
แต่เรายังไม่จบนะ
ทำไมหนูไม่เคยเห็นหน้าพี่เลย
เรายังไม่จบ
อุ้ยจริงเหรอ
อันนี้เป็น แตงโมแตงโม ชิมไหมแตงโม อุ้ย หลายแย่งเลยอ่ะ
เลี้ยงเขา
นี่สาคู
อร่อยอันนี้อร่อย อร่อย
สาคูสาคู
ใช่ค่ะเสียภาพลักษณ์เสียภาพลักษณ์มาก
โอ้โห ร้อนๆเลยจ้า เต้าหวยน้ำขิง เป็นอย่างนี้นะจ๊ะเต้าหวยน้ำขิง
เอาทำข้าวเหนียวหรือว่าเอาสาคู
แล้วเรียน เติบด้วยเห็นไหมตัวนี้คือ บัวลอยน้ำขิง กินน้ำตาลเลยเลยจ้า ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 84 ของใบหยกSky นะครับ ค่ำคืนนี้ คนเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ มาสัมผัสบรรยากาศกับการชมวิว 360 องศานะครับที่ใบหยกSky 2เดี๋ยวไปดูวิวกันเพื่อนๆ เมื่อกี้มีทิศหนึ่งลมเย็นมากเลย ฝั่งโทนกสิกรไทยตรงนั้นสะพาน พระรามเก้า ที่จะข้ามไปฝั่งทนเนาะพระประแดง บรรยากาศดีนะเพื่อนๆแล้วก็บางที่ก็เริ่มจัดต้นคริสต์มาสกันแล้ว มีต้นคริสต์มาสกันแล้วจ้ะ อันนี้ซาเทียม อันนี้พารากอนเห็นไหมเห็นพารากอนละ ตรงนี้ เย้ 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 นี่ ผมลมฟูแล้วนะจ๊ะลมแรงมากอยู่ตรงนี้เนี่ย มีน้องต่ายพี่ต้นด้วยนะจ๊ะ อาจจะมืดนิดหน่อย หัวลมฟูแล้วหัวลมฟูแล้ว ลมมันเป็นช่วงๆมันเป็นบางรอบนะที่ลม ผมลมวันนี้ก็มาสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ